สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเย็นวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยหลังจากที่เมื่อวานนี้ปิดตลาดยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ จากแนวต้านก็กลายมาเป็นแนวรับนะคะ เช้านี้เซ็ตทะยานขึ้นต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ตลอดทั้งวันของการซื้อขายของดัชนีในวันนี้อยู่ในแดนบวกตลอดทั้งวันค่ะ แต่ว่าอาจจะมีแรงย่อบ้างนะคะ แต่ว่ายังคงทรงตัวยืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย ได้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งค่ะ ช่วงเปิดตลาดนั้นดัชนีบวกค่อนข้างจะแรงนะคะ แต่ว่าพอมาดูเปิดตลาดในช่วงภาคบ่ายนั้น เริ่มที่จะมีการลดช่วงบวกอ่อนตัวลงมานะคะ จากที่เซตนั้นทะยานขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า จุดนะคะ ขึ้นไปถึง สิบเจ็ดจุดสองสาม จุดก็ย่อตัวลงมาค่ะ ตอนนี้กำลังจะปิดทำการซื้อขายนะคะ บวกเพียงแค่ สองจุดสองเจ็ด จุดค่ะ ทรงตัวที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่จุดแปดหนึ่ง จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายในทีนี้เฉียด หกหมื่น ล้านบาทแล้วนะคะ ซึ่ง เซ็ต Index ยังคงทรงตัวอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดค่ะ คุณผู้ชมคะ ห้าอันดับหลักทรัพย์ปตท.บวกต่อขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ True Corporation ย่อเล็กน้อยค่ะ ยืน สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ ปตท.สผ.บวกเปอร์เซ็นต์หนึ่งค่ะ ยืน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท ไอ อาร์ พี ซี ขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาล่าสุดอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบ สตางค์ และ พี ที จี ซี ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ยืนที่ หกสิบ บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะนี่เป็นภาพของ เซ็ต Index ในช่วงก่อนปิดตลาดนี้นะคะ แนวโน้มยังคงยืน หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ค่ะ จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีนะคะ ขึ้นแรงแล้วก็ดูเหมือนจะค่อยๆย่อแล้วนะคะ จะมีทิศทางของการปรับขึ้นต่อเนื่องไหมนะคะ ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยมุมมองกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนะคะ พูดคุยกันในช่วงนี้กับคุณพิชัยเลิศสุพงกิจค่ะ คุณพิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะ วันนี้เปิดกระโดดค่อนข้างจะแรงนะคะ แต่ว่าไงพอช่วงใกล้ๆจะปิดตลาดกลับย่อตัวลงมาอยู่ปริ่มๆที่ หนึ่งพันหกร้อย เท่านั้นล่ะคะ
จริงๆผมคิดว่าตลาดเนี่ยตอบรับข่าวบวกขึ้นมาหลายวันนะครับโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มพลังงานที่เหวี่ยงขึ้นตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่พรวดขึ้นมาสี่วันทำการติดติดแรงๆด้วยนะครับคืออยู่แถวๆ
ค่ะ ค่ะ
สี่หกสี่เจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยพรวดขึ้นมาจ่อห้าสิบแปดเหรียญเนี่ยทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานภาพรวมที่ก่อนหน้านั้นปรับลึกตามราคาน้ำมันดิบก็ดิดแรงตามขึ้นมาด้วยนะเพิ่นกลุ่มนี้เนี่ยมีขนาดประมาณสักหนึ่งในห้าของตลาดในภาพรวมนะก็ทำให้
ค่ะ
ตลาดยกตัวขึ้นมาเป็นขึ้นมาเร็วๆก็ไม่แปลกที่จะเผชิญกับแรงขายทำกำไรระยะสั้นนะฮะนอกเหนือจากเรื่อง ราคาน้ำมันดิบที่พันกับหุ้นพลังงานนะครับในส่วนของตลาดภาพรวมเนี่ยบรรเทาความกังวลเรื่องของกรีซนะครับหลังจากรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยมีท่าทีที่อ่อนลงนะฮะแล้วก็ไม่เรียกร้องให้มีการลดหนี้ให้เหมือนกับที่ตลาดกังวลนะก็ทำให้ตลาดยุโรปตั้งแต่เมื่อวานนี้รวมถึงที่สหรัฐ
ค่ะ
ดีขึ้นแล้วก็ตลาด emerging ก็ดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ดีเนี่ยไอ้เรื่องการเจรจาพวกนี้เนี่ยหนทางอีกยาวไกลนะก็คงจะซ้ายๆขวาๆนะครับ แต่เรื่องใหญ่สุดที่ตลาดมีความคาดหวังเชิงบวกคงหนีไม่พ้นการผ่อนคลายตัวนโยบายการเงินของธนาคารกลางสำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุโรปกับทางญี่ปุ่นนะฮะก็ทำให้หุ้นลงยากนะครับดูจะเพลี่ยงพล้ำทีไรก็มีเงินวกกลับเข้ามาซื้อเป็นกิจวัตรทั้งสามเรื่องนี้เนี่ยผลักให้ตลาดเล่นเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับแต่ขึ้นมาเร็วไปนิดหนึ่งก็เป็นเรื่องปกติฮะที่จะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นแต่ภาพทางเทคนิคก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
ค่ะ
ยังสามารถยืนเหนือตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ก็ยังคงเป็นลักษณะขึ้นมาเร็วก็ลงมาย่ำฐานบ้างแต่ทิศทางเนี่ยเชื่อว่ายังมีโอกาสที่จะแกว่งขึ้นไปเข้าหา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดในระยะสัปดาห์อยู่ดีครับ
ค่ะ อย่างนี้แนวรับแนวต้านสำหรับในวันพรุ่งนี้แล้วก็กรอบระยะหนึ่งสัปดาห์เป็นยังไงแตกต่างกันไหมคะ
ครับ ในระยะวันเนี่ยตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย จุดหรือต่ำกว่าเล็กน้อยเป็นแนวรับนะครับในขณะที่ด้านบนเนี่ยจะปิด
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย กับ ยี่สิบ จุดไอ้เรื่องประเด็นต่างประเทศที่เล่าไปแล้วเนี่ยอย่าลืมดูข้างในของเรานะครับอะไรก็ตามที่เป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจจะเริ่มเร่งตัวขึ้นความคืบหน้าของตัวเมกะโปรเจกต์เหล่านี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจไทยดูดีขึ้นด้วยแล้วก็จะทำให้มุมมองต่อหุ้นดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นในหุ้นใหญ่ๆในกลุ่มสถาบันการเงินในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างที่ย่อตัวลงมาเนี่ยก็เราก็ยังมองเป็นโอกาสในการเข้าเก็บอยู่ดีครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอันนี้คือกรอบหนึ่งวันกรอบในระยะสัปดาห์ละคะ แนวรับแนวต้านเป็นยังไงคะ
ก็ ด้านล่างก็หนึ่งห้าแปดศูนย์ส่วนข้างบนเรามองแถวๆหนึ่งหกห้าศูนย์ครับ
ค่ะ ค่ะ กลยุทธ์ช่วงนี้ควรที่จะต้องบริหารพอร์ตยังไงขอคำแนะนำโดยเฉพาะกลุ่มพลังงานค่ะ
เรา กลุ่มพลังงานอาจจะเหวี่ยงตามราคาน้ำมันดิบนะครับเราคิดว่า
ค่ะ
ราคาน้ำมันดิบเนี่ยโอกาสที่จะกลับเป็นตัว V เลยเนี่ยน่าจะไม่เร็วขนาดนั้นถ้าดูเรียนตอนสมัยห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับที่หลุดจากหนึ่งร้อยสี่สิบสองเหรียญหลุดสี่สิบเหรียญนิดนึงแล้วก็ขึ้นมาแกว่ง สี่สิบ หกสิบเหรียญเนี่ยตอนช่วงแกว่งตัวหกเดือนทีเดียวนะครับรอบนี้เนี่ยลงก็ไม่ได้มีเหตุผลมากมายอะไรเรื่องภาวะ
ค่ะ
oversupply เป็นสิ่งที่ตลาดรับรู้กันอยู่แล้วแต่คงเป็นเรื่องเกมการเมืองนะครับเรามองว่าจังหวะที่จะเด้งกลับขึ้นมาเคลื่อนไหว สี่สิบ หกสิบ เหรียญเนี่ยนะครับคงใช้เวลานานไม่แพ้กันแม้เป็นอะไรที่ดีดเข้าหา หกสิบ เหรียญเนี่ยเรามองเป็นจังหวะของการ take profit ก่อนครับนี่พูดถึงหุ้นในกลุ่มพลังงานที่จะเหวี่ยงขึ้นตามราคาน้ำมันดิบด้วยนะฮะแล้วจังหวะที่
ค่ะ ค่ะ
ตัวน้ำมันดิบเนี่ยย่อลงไปแถวๆสักสี่สิบห้าเหรียญบวกลบนะครับก็เป็นจังหวะของการซื้อหุ้นกลุ่มพลังงานคืนครับ
ค่ะ แสดงว่ายังมีมุมมองว่ากลุ่มพลังงานเองอาจจะยังมีความเสี่ยง
ยังมีความผันผวนสูงอยู่
ค่ะ ยังมีโอกาสที่จะยังย่อตัวอยู่นะคะ
ครับเปิดก็ต้องแยกกันนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มพลังงานเล่นตามทิศทางราคาน้ำมันในเชิงปัจจัยพื้นฐานเองเนี่ยในหลายๆตัวลงลึกเกินไปถ้าสังเกตดูสเปรดของปิโตรเคมีดีขึ้นตั้งแต่ตอนช่วงไตรมาสสี่แล้วเช่นเดียวกันกับตัวค่าการกลั่นก็ดีขึ้นมากและทิศทางก็ยังคงดีต่อเนื่องด้วยแต่ตลาดก่อนหน้านู้นไปให้น้ำหนักกับเรื่องขาดทุนจากตัวสต็อกของของสินค้าวัตถุดิบรวมถึงตัวสินค้าคงคลังด้วยนะครับ เอาเข้าจริงเนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะฮะตอนช่วงขาลงคนก็กลัวเรื่องขาดทุนพอช่วงขาขึ้นใหม่ก็จะพลิกกลับเป็นกำไรได้แต่อยากให้น้ำหนักกับเรื่องของการดำเนินงานปกติด้วยนะครับค่าการกลั่นเป็นไงสเปรดปิโตรเคมีเป็นไงซึ่งข้อเท็จจริงคือดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
การปรับฐานลงของหุ้นโรงกลั่นก็ดีปิโตรเคมีก็ดีเรามาเป็นโอกาสของการซื้อหุ้นคืนครับ
ค่ะ คุณพิชัยคะ ตอนนี้เซ็ตปิดทำการตัวเลขนิ่งแล้วกลายเป็นว่ากลับพลิกมาติดลบอยู่ซะอย่างนั้นเลยนะคะ ลงมาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง จุด ติดลบลงมา สองจุดเจ็ดสาม จุดค่ะ ภาพมุมมองเปลี่ยนไหมคะ หรือว่ายังเหมือนเดิมนะคะ
ไม่เปลี่ยนก็ยังถือว่าใกล้เคียงของเดิมฮะต่างกันอยู่สองจุดแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ถึงแม้ว่าจะยืน หนึ่งพันหกร้อย เชิงจิตวิทยา ตัวเลขกลมๆไม่ได้ก็ไม่มีผลนะคะ
ก็มันเป็นแค่เรื่องของจิตวิทยานะฮะ
ค่ะ
การขยับหุ้นไม่กี่ตัวก็สามารถพลิกให้มันกลับขึ้นมายืนได้แล้วครับ
ค่ะ ทีนี้การกำหนดกลยุทธ์สำหรับกลุ่มของการลงทุนภายในประเทศล่ะคะ คุณพิชัยมีมุมมองยังไงคะ
กลุ่มง่ายๆที่มีปันผลดี
ค่ะ
อย่างจะเป็นมือถือ Advanced InTouch หรืออย่างหุ้นปันผลดีๆอย่าง บี ที เอส ที่ย่อตัวลงมาบ้างจังหวะย่อเป็นโอกาสของการซื้อสะสมนะแม้สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยอาจจะดูอ่อนแรงลงบ้างนะครับก็เป็นจังหวะเก็บไปนะกลุ่มรับเหมาบรรดารับเหมาใหญ่อาจจะเทรดกันที่
ค่ะ
พี อี สูงนิดนึงใกล้สามสิบไปปลายเท่านะถ้าต้องเลือกเราก็ชอบตัว สเปคคอน เราชอบตัว ซี เค นะแต่ถ้า ลงล่างได้ เสาเข็มอย่างตัว ซิฟโก้ ซึ่งได้ประโยชน์จากการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่เหมือนกันแต่เทรดที่
ค่ะ
พี อี แค่ประมาณสิบห้าเท่าของประมาณการกำไรตัวนี้ก็เป็นทางเลือกของคนที่ต้องการเข้ากลุ่มรับเหมาแต่อยากได้ที่ตัว พี อี เตี้ยลงมานิดหนึ่งนะฮะรวมถึงหุ้นตัวเล็กหน่อยแต่มีเรื่องราวการเติบโตเฉพาะตัวอย่าง อาร์ เอส ที่ได้ประโยชน์จากตัวฐานผู้ชมทีวีดิจิตอลที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วตัว Market Share ก็ติดห้าอันดับแรกอย่างนี้เป็นต้นนะครับมีตัวเลือกเหล่านี้เนี่ยคือแทนที่จะไป
ค่ะ
ผันผวนตามกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายแต่หุ้นตัวเล็กๆที่มีเรื่องราวเฉพาะตัวก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจหลายๆตัวครับ
ค่ะ กลุ่มสื่อสารล่ะคะ มีมุมมองยังไงบ้างคะ ยังคงเป็น top pick อยู่ไหมคะ
สื่อสารเป็นเรื่องของ Uplay นะฮะช่วงใกล้ปันผลก็คงกลับมาให้น้ำหนักการประมูลคลื่น สี่จี ในช่วงกลางปีนี้ความคืบหน้าจะเป็นปัจจัยกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งครับเรายังชอบ
ค่ะ
InTouch รองลงมาก็เป็นตัว Advance ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายนี้ขอกำหนดกลยุทธ์สำหรับสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ ยาวกันนิดนึงเลยค่ะ
เรา เราก็ยังมองว่าอยู่ในกรอบกว้างๆนะครับตลาดแกว่งผันผวนแต่จังหวะย่อเป็นโอกาสของการซื้อสะสมเรายังมีมุมมองที่ดีโดยเฉพาะเรื่องการทำ คิว อี ของยุโรปของญี่ปุ่นนะจะทำให้เงินเนี่ยไหลเข้าตลาดการเงินโลกแม้จะไม่ได้ทะลักเข้ามาใน emerging market มากเหมือนกับตอนช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่เราเชื่อว่าเพียงพอที่จะผลักให้ตลาดเนี่ยเล่นเหนือตรง หนึ่งพันหกร้อย จุดและเข้าหา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดจังหวะการปรับฐานเป็นโอกาสของการเก็บสะสมครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณพิชัยมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนะคะ ก็ประเมินค่ะว่ากรอบแนวรับของดัชนีนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะคะ ถ้าเป็นกรอบภาพใหญ่หน่อยสักประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดค่ะ กรอบที่จะแคบลงมาหน่อยนะคะ แนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะคะ ถึงแม้ว่า เซ็ต Index จากที่บวกช่วงเช้า ยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ค่อนข้างจะแข็งแกร่งขึ้นไปแรงเลยนะคะ แล้วก็ทดสอบเกือบจะถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดย่อตัวลงมาท้ายตลาดมาปิดในแดนลบนะคะ ติดลบลงไปเล็กน้อยค่ะ ตัวเลขลงไปหลุด หนึ่งพันหกร้อย ยืนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ไม่ได้ทำให้ภาพเชิงเทคนิคเสียนะคะ sentiment ยังคงเป็นลักษณะของการแกว่งตัวขึ้นไปต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังลุ้นทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ไปเองนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ขออภัยนะคะ หลังจากนี้ไปถ้าหากว่ามีจังหวะของการย่อก็เป็นช่วงของการทยอยสะสมหุ้น ซึ่งเกี่ยวกับการลงทุนภายในประเทศนั่นเองนะคะ ส่วนหุ้นในกลุ่มพลังงานที่ยังคงหวือหวาผันผวนไปตามราคาน้ำมันของตลาดโลกนะคะ ในมุมมองของทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาต มองว่ายังมีความเสี่ยงค่ะที่ราคาน้ำมันอาจจะมีโอกาสย่ออีกสักครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะของการลงทุนหุ้นกลุ่มพลังงานก็อาจจะต้องจับจังหวะกันให้ดีด้วย เพราะยังคงมีความผันผวนรออยู่ในอนาคตนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าความผันผวนของกลุ่มพลังงานนั้นต้องดูความผันผวนของเซ็ตด้วยนะคะ เพราะว่ากลุ่มพลังงานที่ดันเซ็ตขึ้นมาในรอบนี้ก็ทำให้เซ็ตบวกแรงพอสมควร เพราะฉะนั้นหากว่าย่อก็อาจจะมีผลทำให้เซ็ตนั้นย่อตัวตามลงไปด้วย แต่ว่าภาพใหญ่ยังคงมองขึ้นค่ะ นี่เป็นมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังมุมมองอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์กันค่ะ